ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อเล่นหรือชื่อจริงครับ
เอาชื่อเล่น
จี้ครับผม
จี้คุณจี้เหรอประกอบอาชีพอะไรครับ
ทำร้านอาหารครับ
ทำร้านอาหาร
ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านซิปคาเฟ่แอนด์บิสโตครับ
อยู่แถวไหน อยู่แถวไหน
ทำไมต้องเสียงนั้นวะ
ถามเผื่อลูกค้าเอาคนถามใหม่ร้านอยู่แถวไหนอ่ะ แล้วอยู่แถวไหนวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตบมือแก้วเลย
เฮ้ยชอบไก่ผมอยากให้ไก่เป็นลุคนี้บ้าง คุณเป็นอย่างนี้ทั้งรายการได้ไหม
เฮ้ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือวะพี่ดู เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ตกลงไม่ตอบเลยร้านอยู่แถวไหนวะ
อยู่ประชาชื่นนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเรื่องรายการนี้ไปเลยเว้ย
พี่กิ๊กพี่กิ๊ก
เฮ้ยชอบ
เพิ่งสังเกตเห็นชัดๆ ที่คนเขาว่าพี่ไก่อ่ะเพิ่งเห็นชัดๆ วันนี้อู้รูจมูกเท่ารูปากอู้รูจมูกเท่ารูปากเลย
ว้างเปล่าว้างเปล่า
ไม่เมื่อกี้
เขามาเดินเล่นไหมมาเดินเล่น มาเก็บขี้ข้างคาว
ไอ้บ้าจมูกไม่ใช่ทับ
ดูสงครามเพลงเงินล้าน